วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือเรื่องของแท้งง่ายนะครับคือหลายคนเนี่ยท้องง่ายครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องท้องมีลูกยากอะไรอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่ท้องเนี่ยก็มีปัญหาแท้งตามมาตลอดนะครับมันก็เลยคือได้แค่ท้องอ่ะแต่มันไปไม่ถึงจุดที่ว่าจะได้เลี้ยงลูกลูกไม่ถึงไปคลอดสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาค้างวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะครับโดยที่ หลายๆคนก็คิดว่าเอ้ยมันก็คงเป็นปกติมั้งแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีโรคซ่อนอยู่หลายๆโรคที่อาจจะมีผลทำให้เรามีปัญหาแท้งได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรื่องท้องไม่ใช่ปัญหาแต่ทุกครั้งที่ท้องมันก็แท้งตลอดวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่อาจจะมีปัญหาที่ทำให้เราแท้งได้ง่ายๆนะครับแล้วก็แนวทางการรักษาครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็มา ติดตามนะครับมากดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับทักทายกันก่อนนะครับขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์ที่ส่งมานะครับคุณโทนี่ครับ ครับก็ <coughs> ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่ารู้ไหมครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะบอกว่าแท้งบ่อยแท้งง่ายแท้งภาษาอังกฤษจะเรียกว่าแท้เอ่อ habitual abortion หรือว่า recurrent miscarriage นะครับตัวภาษาไทยคำพูดอาจจะงงนะเขาเขาจะเรียกว่าแท้งซ้ำซากนะครับโดยภาวะแท้งซ้ำซากเนี่ยนะครับหรือว่า recurrent miscarriage เนี่ยนะครับเป็นภาวะที่เรานับเอาเมื่อเราเกิดการแท้งติดกันนะครับเรียกว่าติดกันด้วยเนาะอย่างน้อยประมาณสองครั้งขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเริ่มมีปัญหาภาวะแท้งซ้ำซากอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายเรานะครับแต่สำหรับคนที่ถ้าเพิ่งแท้งครั้งแรกเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะบอกว่ามันอาจจะเกิดมาจากอุบัติเหตุทางพันธุกรรมทำให้ตัวอ่อนที่เมื่อแบ่งเซลล์แล้วโครโมโซมผิดปกติเมื่อฝังตัวแล้วไม่สมบูรณ์ก็เลยแท้งออกมาซึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับสามารถตั้งท้องต่อไปได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเริ่มมีอาการแท้งนะครับโดยเฉพาะในช่วง สามสี่ เดือนแรกเนี่ยนะครับแท้งแล้วแท้งอีกนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นภาวะแท้งซ้ำซากแล้วนะครับซึ่งเมื่อแท้งซ้ำซากเนี่ยก็ควรจะต้องตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนะครับทีนี้ แท้งซ้ำซากเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรได้บ้างนะครับก็แบ่งเป็นทางผู้ชายและผู้หญิงละกันนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าหลักๆเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมักจะอยู่ที่ผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าผู้หญิงเป็นคนตั้งท้องเนาะแล้วผู้ชายมันจะเกี่ยวอะไรตรงไหนผู้ชายก็คือเกี่ยวในตอนที่ว่าเนื่องจากว่าการที่จะเกิดเป็นเด็กได้เป็นตัวอ่อนได้ต้องมีน้ำเชื้อจากทางฝ่ายชายใช่ไหมแล้วอะไรที่มันจะถ่ายทอดมาสู่ฝ่ายหญิงแล้วทำให้เกิดการแท้งซ้ำซากได้นะครับอย่างหนึ่งที่เราพูดถึงกันก็คือโครโมโซมฝ่ายชายมันอาจจะมีการผิดปกติก็ได้นะครับทำให้เกิดแท้งซ้ำซากขึ้นมาโครโมโซมผิดปกติฝ่ายชายที่ว่าเนี่ยครับก็คือเป็นกลุ่มพวกที่เป็นโครโมโซม translocation ก็คือชิ้นส่วนโครโมโซมอยู่ครบนะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่ง นะครับของโครโมโซมเนี่ยมันอยู่ผิดตำแหน่งไปนะครับทำให้เมื่อมีการแบ่งเซลล์แบ่งโครโมโซมไปเป็นลูกแล้วเนี่ยมันได้ชิ้นส่วนโครโมโซมไปไม่ครบไม่ขาดก็เกินนะครับเมื่อไปเกิดเป็นเด็กก็กลายเป็นว่ามีเด็กหรือว่ามีตัวอ่อนเนี่ยที่โครโมโซมขาดหรือเกินไป นะครับทำให้เกิด โครโมโซมไม่สมบูรณ์นะเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถเจริญเติบโตมาเป็นเด็กได้นะครับไม่สามารถที่จะคลอดออกมาได้เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการแท้งโดยเฉพาะในช่วงสามเดือนแรกนะครับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งจากฝ่ายชายที่มีการพิสูจน์ชัดเจนนะครับนอกจากนี้ครับอย่างอื่นครับการใช้ชีวิตประจำวันในฝ่ายชายหลายครั้งก็มีผลทำให้ผู้หญิงแท้งได้มากขึ้นปัญหาง่ายๆเลยก็คือเรื่องการสูบบุหรี่เนี่ยแหละครับ มีการศึกษามาชัดเจนนะครับที่เขาบอกว่าในผู้ชายที่สูบบุหรี่เนี่ยนะครับมีโอกาสทำให้แฟนเนี่ยผู้หญิงเนี่ย ท้องแล้วก็แท้งได้ง่ายกว่านะครับเพียงแต่ว่าปริมาณนะครับแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนนะครับว่าต้องเท่าไหร่ถึงจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยแท้งได้นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามอะครับถ้าคนที่มีประวัติเรื่องของการแท้งมาก่อนนะครับเราก็แนะนำว่าถ้าฝ่ายชายสูบบุหรี่ก็ควรจะต้องงดสูบบุหรี่ไปนั่นแหละด้วยนะครับแล้วก็มีการตรวจหาสาเหตุครับว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วโครโมโซมฝ่ายชายปกติหรือเปล่าอันนี้คือในแง่ของผู้ชายนะครับที่มีแฟนผู้หญิงแล้วท้องแล้วแท้งบ่อยๆแท้งซ้ำซากนะครับแล้วตัวผู้หญิงเองล่ะครับมันจะเกิดมาจากอะไรได้บ้างนะครับตัวผู้หญิงอย่างแรกเลยครับโรคประจำตัวนะครับเรามีโรคประจำตัวอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าที่ทำให้การตั้งครรภ์นั้นมันเกิดยากขึ้นแท้งง่ายขึ้นนะครับคือได้เด็กไม่สมบูรณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับโรคง่ายๆเลย ไทรอยด์นะครับคือหลายๆคนน่ะที่มีปัญหาภาวะไทรอยด์ผิดปกติอะครับก็อาจจะมีประจำเดือนผิดปกติได้หรือบางคนอาจจะไม่มีเลยก็ได้แต่มันก็ทำให้เกิดการแท้งได้ง่ายๆนะครับเบาหวานก็เช่นเดียวกันนะครับบางทีมีเบาหวานซ่อนอยู่นะครับน้ำหนักตัวเยอะก็มีโอกาสทำให้เกิดการแท้งได้ง่ายๆนะครับนอกจากนั้นครับอย่างอื่นล่ะนะครับเมื่อกี้พูดเรื่องผู้ชายที่มีปัญหาโครโมโซมผิดปกติแล้วทำให้ลูกโครโมโซมผิดปกติไปด้วย ของทางผู้หญิงก็เช่นเดียวกันเราก็ตรวจดูโครโมโซมเหมือนกันนะครับว่าโครโมโซมเนี่ยมีปัญหาผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับซึ่งในลักษณะนี้ครับโครโมโซมที่ผิดปกติส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่ม translocation ที่ผมว่าก็คือชิ้นส่วนโครโมโซมในในตัวแม่เองในตัวพ่อเองเนี่ยมันอยู่ครบไม่ขาดไม่เกินเพียงแต่ว่ามันอยู่ผิดตำแหน่ง translocate ก็คืออยู่ในตำแหน่งอื่นคือเช่นโครโมโซมตำแหน่งที่สิบสามไปเกาะอยู่กับโครโมโซมตำแหน่งที่แปดส่วนนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเมื่อมันเกิดการแบ่งเซลล์และแบ่งโครโมโซมเพื่อจะกลายไปเป็นเด็กเนี่ยทำให้ชิ้นส่วนโครโมโซมในลูกเนี่ยในตัวอ่อนเนี่ยมันขาดหรือมันเกินนะครับพอมันขาดหรือมันเกินมันก็ไม่สามารถจะเจริญเติบโตต่อไปจนเป็นเด็กขึ้นมาได้ก็เกิดการแท้งหลุดออกมานะครับในกรณีที่เรามีปัญหาโครโมโซมผิดปกติเนี่ยครับนะครับสามารถที่จะทำให้เกิดการท้องได้ นะครับแล้วสามารถที่จะ ท้องต่อไปจนสำเร็จได้มีลูกอุ้มได้เนี่ยนะครับด้วยการทำ อิกซี่ นะครับแล้วตรวจโครโมโซมนะครับโดยเฉพาะถ้าคนที่มีปัญหา translocation เนี่ย เวลาตรวจโครโมโซมทั่วไปเราจะตรวจเป็น พี จี ที เอ ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเขาจะตรวจเพิ่มอีกอันหนึ่งคือ พี จี ที เอส อาร์ นะครับเอ่อ segmental rearrangement ครับ ก็คือเพื่อดูว่าตัวอ่อนของเราเนี่ยมีโครโมโซมอยู่ครบจริงๆ ไม่ได้มีปัญหาโครโมโซมผิดปกติหรือผิดตำแหน่ง นะครับ ถึงผิดตำแต่จริงถึงผิดตำแหน่งในลูกเนี่ย แต่มันก็อาจจะเป็นแฝงที่ต่อไปในรุ่นต่อไปได้นะครับ ถ้าชิ้นส่วนโครโมโซมทั้งหมดมันอยู่ครบแต่ผิดตำแหน่ง ก็ยังสามารถเกิดมาเป็นเด็กได้นะครับ อันนี้ใช้สามารถทำ อิกซี่ ตรวจโครโมโซมอะไรเพิ่ม นะครับ <coughs> นอกจากนี้ความผิดปกติอื่นๆ ในแม่ที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดการแท้งได้ ครับ เดี๋ยวนี้มีโรคหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักกัน <coughs> แล้วก็พูดกันเยอะก็คือ anti phospholipid syndrome นะครับ บางคนจะเรียกว่า เอ พี เอส นะครับ ตัวย่อนะครับ anti phospholipid syndrome เนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับ <coughs> การแข็งตัวของเลือดนะครับ เซลล์เยื่อบุเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เลือดมีการแข็งตัวง่ายขึ้น และเลือดไปเลี้ยงบริเวณที่ตัวอ่อนที่รกฝังตัวลดลง แล้วทำให้เกิดการแท้งตามมานะครับ โดยทั่วไปโรค anti phospholipid syndrome นะครับ หรือว่า เอ พี เอส เนี่ย เวลาวินิจฉัยเนี่ย เราจะอาศัยสองอย่างร่วมกันหลักๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออาการ อาการที่ว่าก็คืออะไรครับ ก็คือเรื่องแท้งเนี่ยแหละเป็นอย่างหนึ่ง เป็นปัญหาแท้ง แท้งซ้ำซาก หรือมีอาการลิ่มเลือดอุดตันต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นคนไข้ที่มาจากปัญหาลิ่มเลือดอุดตัน มีขาบวมมีอะไรมาก่อนนะครับ แล้วตรวจเจอ ซึ่งถ้าเขาจะไปตั้งท้องต่อ มันก็อาจจะเกิดการแท้งได้นะครับ อันนี้คือในแง่ของอาการเนาะ ไม่แท้งก็มีการแข็งตัว มีลิ่มเลือดอุดตันอะไรต่างๆนะครับ อย่างที่สองครับ ก็คือดูจากการเจาะเลือดนะครับ เวลาเจาะเลือดเนี่ยเราดูอะไรบ้าง เราดูสามตัวหลักๆครับ anti cardiolipin antibody นะครับ lupus anticoagulant นะครับ แล้วก็ beta ทู glycoprotein นะครับ เราจะดูสามตัวเนี่ย ถ้าตัวใดตัวหนึ่ง positive เนี่ย ปกติผลเลือดพวกนี้ครับ เวลาที่มัน positive เนี่ย เรามักจะแนะนำว่าจำเป็นที่จะต้องเจาะซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ สามเดือนถัดไปนะครับ เพราะว่าผลเลือดพวกแอนติบอดีต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสแปรปรวนได้นะครับ เราก็จะบอกว่าอ่าสามเดือนเจาะซ้ำ ถ้ายังเป็นอยู่ แสดงว่าจะต้องมีถูกวินิจฉัยครับว่าเป็น anti phospholipid syndrome ซึ่งถามว่าเอาแล้วถ้าเป็น anti phospholipid syndrome อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อมันจะทำอะไรได้บ้างเพื่อป้องกันการแท้ง อย่างหนึ่งที่หลายๆคนทำกันที่เป็นคำแนะนำเลยนะครับ ก็คือถ้าในกรณีท้องธรรมชาติหรือว่าย้ายตัวอ่อนไปแล้วเนี่ยเขาจะให้รับประทานยาที่เป็นแอสไพรินครับ เอ เอส เอ นะครับ เพื่อเอ่อป้องกันการแข็งตัวของเลือดของเกล็ดเลือดการทำงานของเกล็ดเลือดที่มากเกินไปนะครับ รวมไปถึงมีการฉีดยาตัวหนึ่งครับ low molecular weight heparin นะครับ ลดการอักเสบลดการแข็งตัวของเลือดนะครับ โดย ข้อเสียครับ <coughs> ไม่เชิงข้อเสียโดยโดยที่คนที่เป็นแล้วเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความลำบากมากขึ้นในการตั้งครรภ์ละกันนะครับเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องฉีดยาไอ้ low molecular weight heparin เนี่ย ทุกวันนะครับตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตั้งแต่รู้ตัวว่าท้องนะครับหรือว่าถ้าย้ายตัวอ่อนก็คือตั้งแต่วันที่ย้ายตัวอ่อนนั่นแหละ นะครับไปจนกระทั่ง เกือบคลอดนะครับสามสิบหกสัปดาห์ครับเพราะฉะนั้นมันฉีดนานเท่าไหร่ ฉีดยาวันละเข็มนานแปดเก้าเดือนแน่นอนอ่ะหลายคนที่แบบกลัวเข็มเนี่ยอันนี้เป็นปัญหากับชีวิตแน่เลยแต่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับคนไข้ผมหลายคนก็ตามที่มีปัญหาเรื่องแท้งแล้วเมื่อมาทำ อิกซี่ แล้วย้ายตัวอ่อนแล้วมีปัญหาตัว เอ พี เอส หรือว่า Antiphospholipid Syndrome เนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ว่าเป็นแล้วแล้วรู้ว่าฉีดยาทุกวันแล้วจะช่วยให้เราสามารถมีลูกได้ดังหวัง คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับมักจะยินดีที่จะฉีดยา นะครับถ้าฉีดแล้วสามารถช่วยให้ท้องได้สมบูรณ์คลอดลูกได้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณแม่ยอมแน่นอนครับ เนาะคือการตรวจแล้วเจอสาเหตุว่าเป็น antiphospholipid syndrome เนี่ยทำให้เราสามารถรักษาได้ตรงจุดนะครับแล้วก็ช่วยให้เราสามารถมีลูกได้ ครับทีนี้อันอื่นล่ะหลายๆคนก็คือเนื่องจากว่าเรื่องปัญหาเรื่องแท้งเวลาเราเจาะเลือดเนี่ยเราก็จะเจาะค่อนข้างเยอะนะครับแต่หลายๆตัวก็อาจจะก้ำกึ่งว่ามีผลทำให้มีลูก ทำให้มีปัญหาเรื่องการแท้งซ้ำซากได้หรือเปล่านะครับช่วงนี้หลายๆคนผมก็ได้ยินหลายคนมักจะนิยมเจาะอีกตัวหนึ่งครับก็คือ factor สิบสอง นะครับซึ่งจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเจาะมาแล้วระดับ factor สิบสอง มันต่ำหรือว่า factor สิบสอง deficiency นะครับก็เป็นปัญหาเดียวกันครับก็คือเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดแข็งตัวมากขึ้น นะครับการรักษาก็เช่นเดียวกัน นะครับก็คือการฉีดตัว low molecular weight heparin ไปเรื่อยๆทุกวันนะครับเพียงแต่ว่าข้อมูลของการ ว่าของโรคตัว factor สิบสอง deficiency ที่จะมีผลกับการแท้งเนี่ยอาจจะยังก้ำกึ่งอยู่บางคนบอกว่าไม่เกี่ยวบางคนบอกว่าเกี่ยวอันนี้นะครับก็อาจจะพิจารณาดูแล้วแต่คนอีกทีหนึ่งนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องฉีดตัว low molecular weight heparin ทุกคนหรือเปล่านะครับในคนที่ตรวจเจอ factor สิบสอง deficiency แล้วก็มีปัญหาการแท้งร่วมด้วย นอกจากนี้นะครับก็หลายๆคนก็จะมีการเจาะเลือดดูตัวอื่นอีกที่เกี่ยวกับการอักเสบในร่างกายนะครับเช่น อี เอส อาร์ ครับเป็นเรื่องของการอักเสบในร่างกายนะครับตัว เอ เอ็น เอ ครับเป็นแอนติบอดีที่ดูเกี่ยวกับกลุ่มโรคที่เป็นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับซึ่งถ้าผิดปกติแล้วก็อาจจะต้องไปตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมว่าเป็นตัวอื่นอีกไหมซ่อนอยู่นะครับโรคง่ายๆเลยที่หลายๆคนรู้จักกันก็เช่น เอส แอล อี ครับบางทีตรวจ เอ เอ็น เอ ขึ้นมาแล้วมันขึ้นเราก็ต้องมีการไปเจาะเลือดตรวจเพิ่มเติมอะไรอีกนั่นแหละเพื่อดูว่าไอ้พวกเนี้ยนะครับเป็นจริงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเป็นจริงๆมันก็อาจจะมีผลที่ทำให้เราแท้งได้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับมันยังมีอีกอันนึงครับนอกจากเจาะเลือดแล้วเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดการแท้งซ้ำซากได้ครับก็คือเป็นความผิดปกติของมดลูก <coughs> นะครับถามว่าความผิดปกติของมดลูกตัวไหนที่มักจะทำให้เกิดการแท้งได้นะครับเคยได้ยินผนังกั้นมดลูกผนังกั้นกลางมดลูกไหมครับเอ่อ septate uterus นะครับก็คือมดลูกเนี่ยแหละที่มีผนังกั้นอยู่ตรงกลางอ่ะผมเอาอันนี้ให้ดูผมมีของเล่นใหม่ <coughs> ครับอันนี้คือมดลูกมดลูกของคนเราเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นตรงกลางนะครับก็เป็นตัวมดลูกนะครับปากมดลูกอยู่นี่แล้วก็เป็นช่องคลอดลงมานะครับอันนี้เป็นอวัยวะเพศภายนอกละนะครับส่วนอันนี้เป็นท่อนำไข่ทั้งสองข้าง แล้วก็ตัวนี้เป็นรังไข่ทั้งสองข้าง นะครับอันนี้คือมดลูก นะครับผนังกั้นกลางของมดลูกคืออะไรครับคือมดลูกเนี่ยเวลาที่มันมีการสร้างตัวมาตั้งแต่เราเป็นลูกในท้องแม่อีกทีหนึ่งเนี่ยครับมันจะมาจากสองข้าง มาเชื่อมรวมกันเป็นตรงกลางเป็นตัวมดลูกขึ้นมา แต่บางครั้งเมื่อเชื่อมแล้วเนี่ยมันเชื่อมไม่สนิทเชื่อมไม่สนิทคืออะไรครับมันก็เลยเกิดเป็นผนังกั้นตรงกลางตรงนี้ขึ้นมาอันนี้ไม่มีนะอันนี้สมมุติว่ามันมีตรงกลางนะครับ <coughs> เป็นผนังกั้นตรงกลางขึ้นมานะครับถามว่าผนังกั้นตรงกลางมดลูกหรือว่าไอ septate uterus เนี่ยจะมีผลทำให้เราแท้งง่ายได้ยังไง นะครับก็เมื่อมีผนังกั้นครับ ผนังกั้นเนี่ยอยู่ตรงกลางซึ่งเป็นบริเวณในโพรงมดลูกที่จะมีตัวอ่อนมาฝังตัว ครับทีนี้บางทีถ้าตัวอ่อนมาฝังตัวแล้วเกิดโชคร้ายไปฝังตัวที่ตัวผนังกั้นตรงกลาง แน่นอนมันไม่ใช่เนื้อมดลูกที่ปกติครับเพราะฉะนั้นโอกาสเมื่อฝังตัวแล้วก็อาจจะเกาะตัวได้ไม่ดีแล้วเกิดการแท้งตามมานะครับกรณีอย่างนี้ครับ ผนังกั้นตรงกลางเนี่ยการวินิจฉัยที่แน่นอนก็คือเป็นการส่องกล้องโพรงมดลูก hysteroscopy นะครับเพื่อเข้าไปดูครับส่องกล้องเขาจะผ่านจากช่องคลอดเข้าไปครับเข้าปากมดลูกเพื่อเข้าไปดูในนี้ครับคำว่ากล้องคืออะไรครับกล้องก็คือมันก็จะเหมือนเราเห็นด้วยตาอย่างนี้เลยไม่ใช่อัลตราซาวด์เนาะกล้องก็คือเห็นเป็นรูปเลยมันก็จะสามารถดูในโพรงมดลูกได้ครับว่าโพรงมดลูกเนี่ยมีผนังกั้นหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดมีผนังกั้นกลางในโพรงมดลูกจริงๆครับ ก็สามารถตัดได้นะครับเพิ่มโอกาสการท้องได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่า โดยภาพรวมนะถ้าโดยสรุปว่าถ้าเกิดมีคนคนนึงมาหาว่ามีปัญหาท้องไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวก็ท้องเดี๋ยวก็ท้องแต่ทุกครั้งที่ท้องเนี่ย มันก็เกิดการแท้งขึ้นมาตลอดถามว่าคุณต้องทำยังไงครับแน่นอนครับหลักๆเลยก็คือดูประวัติทั่วไปว่ามีโรคประจำตัวตรงไหนซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับถ้าปกติดีก็อาจจะเป็นการเจาะเลือดนะครับเจาะเลือดฝ่ายชายเพื่อดูโครโมโซมเจาะเลือดฝ่ายหญิงเพื่อดูโครโมโซมเช่นเดียวกันแล้วก็ดูโรคต่างๆที่อาจซ่อนอยู่เช่น anti phospholipid syndrome factor สิบสอง เอ เอ็น เอ เอ่อ อี เอส อาร์ นะครับดูการอักเสบต่างๆในร่างกายรวมไปถึงการส่องกล้องโพรงมดลูกครับเพื่อดูว่ามีท่อนำไข่เอ่อมีผนังกั้นกลางมดลูกหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามีก็ตัดนะครับเราก็จะรักษาตามจุดอย่างนี้แหละครับว่าตรงไหนตรงไหนที่มันผิดปกตินะครับแต่ทีนี้ถามว่าปัญหาอย่างหนึ่งคืออะไร หลายๆคนอ่ะพอตรวจแล้วอ่ะ ปกติทุกอย่างก็ไม่มีอะไร นะครับก็ซึ่งเจอได้จริงๆหลายๆคนที่มีปัญหาการแท้งอะครับหลังจากตรวจมาหมดแล้ว ปกติหมดซึ่งถามว่าเจอได้บ่อยไหมครึ่งหนึ่งเลยของคนที่มีปัญหาเรื่องแท้งตรวจแล้วก็ไม่เจออะไร แล้วถามว่าเอ้าแล้วจะทำยังไงล่ะก็ในเมื่อตรวจแล้วไม่เจออะไรแล้วจะรักษาอะไรดีล่ะ มันก็อาจจะมีการรักษาต่างๆที่เพิ่มเข้ามาครับเช่นเมื่อรู้ตัวว่าท้องให้รีบมาฝากท้องนะครับแล้วก็อาจจะใช้ยาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเสริมนะครับให้ยาโปรเจสเตอโรนก็คือหลายคนก็พูดว่าเป็นยากันแท้งก็เนี่ยแหละครับก็คือยากลุ่มนี้แหละช่วยพยุงการตั้งครรภ์ ก็อาจจะช่วยทำให้สามารถท้องได้สำเร็จหรือบางคนก็ข้ามไปทำ อิกซี่ทำเด็กหลอดแก้วครับด้วยข้อดีของ อิกซี่เด็กหลอดแก้วก็คือถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาการแท้งมาแล้วหลายครั้งเนี่ยมันก็แนะนำว่าสามารถที่จะตรวจโครโมโซมตัวอ่อนก่อนย้ายตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูกได้ซึ่งเมื่อเราย้ายตัวอ่อนกลับเข้าสู่โพรงมดลูกแล้วเนี่ยนะครับตัวอ่อนที่ตรวจโครโมโซมมาแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสท้องได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสท้องโอกาสแท้งน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราก็มีการให้ยาฮอร์โมนป้องกันแท้งร่วมเข้าไปด้วยอยู่แล้ว นะครับก็จะเป็นทางเลือกในการรักษานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการแท้งซ้ำซากท้องไม่เห็นจะยากเลยแต่ทำไมท้องแล้วก็แท้งตลอดนะครับก็สามารถท้องได้ครับมีลูกได้อย่างมั่นใจปลอดภัยท้องได้นะครับถ้าเกิดว่าเราตรวจรักษาตรวจหาสาเหตุและรักษาได้ตรงจุดนะครับ